สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เป็นข่าวของทางคุณย่าน้องคอปเตอร์สู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ คุณย่าโพสต์แบบนี้ หลังได้รับรถตู้ พร้อมทำสิ่งนี้กับรถตู้ทันที ทำอะไร ป๊าดแม่นเฮ็ดอีหยังน้อบัดทีนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับ ที่ทางแม่ฮักนะครับ ได้มอบรถตู้ให้กับทางน้องคอปเตอร์นะครับ พี่น้อง ล่าสุดนะครับ ทางคุณย่านะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์เฟซนะครับ ก็คือทางคุณย่าจินดามณีนะครับ พี่น้องเพิ่นก็โพสต์เฟซนะครับ ผ่านเฟซจินดามณีราชสิงโหนะครับ เพิ่นโพสต์ว่า ขอบคุณแม่ฮักน้องคอปเตอร์นะครับ ที่มอบรถตู้ให้สะดวกในการเดินทางพร้อมครอบครัวนะครับ แล้วก็เป็นรูปคุณย่านะครับก็นั่งถ่ายรูปนะครับ ในรถตู้นั่นแหละครับ พี่น้องนะครับ อันนี้คือโพสต์แรก เพิ่นก็ขอบคุณทางแม่ฮักนะครับ โพสต์ต่อมาพี่น้อง โพสต์ต่อมาสิเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งคุณย่านะครับ เพิ่นก็โพสต์ไว้แบบนี้ครับ โพสต์ว่า รีวิวรถตู้น้องคอปเตอร์ให้แม่ๆดูจ้า สวยมากๆนะครับ ทำสิ่งนี้กับรถตู้ทันที นั่นก็คือรีวิวรถตู้ให้ดูนะครับ พี่น้องนะครับ ภายในนี่ย่างกว้างเลยครับนะครับ แต่ว่ากับสิมีคุณย่านั่นแหละครับ นั่งอยู่คนเดียวนะครับนะครับ ผมกับคุณย่ากับรีวิวนะครับ ให้เบิ่งมาตรงไหนสิเอาไว้ห้อยเสื้อนะครับ ตรงไหนสิห้อยพวงมาลัยนะครับ เพิ่นก็บอกว่าโอ้งามรถตู้งามคักแม่ๆประมาณนี้พี่น้อง เพิ่นก็รีวิวให้เบิ่งนั่นแหละครับ ให้ทางแม่ฮักได้เบิ่งนะครับ เพิ่นก็ดีใจนะครับ ว่ารถตู้นี่งามหลายประมาณนี้พี่น้อง เราก็เลยพารีวิวเบิ่งภายในนะครับนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ ทางคุณย่านะครับก็ออกมาโพสต์ขอบคุณนะครับ แล้วก็ทำสิ่งนี้กับรถตู้ทันทีนั่นก็คือพารีวิวนะครับ ชมรถตู้ ซึ่งข้างนอกก็สิเป็นรูปนะครับ พี่น้อง รูปน้องคอปเตอร์ แล้วก็สิมีชื่อน้องคอปเตอร์ติดไว้อย่างเรียบร้อยเลยครับ ด้านหน้าก็สิเป็นชื่อน้องคอปเตอร์คือกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ได้รับรถตู้นะครับ เอามาไว้ในการเดินทางนะครับ พร้อมครอบครัวนะครับ สะดวกสบายนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ นอกเหนืออื่นใดก็ขอยินดีนำนะครับ ยินดีกับทางน้องคอปเตอร์นะครับ ทางคุณพ่อแล้วก็คุณย่าด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับรถตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ